เอาวะเอาวะเฮ้ยนายกทำอะไรอ่ะนายกจะทำอะไรอ่ะโอ้โหนายกเหินไปแล้วทีนี้เป็นไงอุ้ยเหินสวยนะนายกเนี่ยเหินสวย นะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาอยู่ในช่องอาวุ Channel นะวันนี้ก็มาอยู่ กับเกม GTA San ออนไลน์บนมือถือและ PC ด้วยนะครับผมก็ วันนี้เราก็อยู่กับที่เซิร์ฟ GTA San CHROMA City นะครับผมก็ วันนี้ก็จะพามา รีวิวระบบอีกเช่นเคยนะครับผมก็ได้ยินเขาว่าประกาศใน Discord นะมีระบบลงมานะฮะก็ เดี๋ยวเราจะให้นายกพาไปดูกันเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ถึงกันเลยครับ โอเคครับตอนนี้ก็ได้มาถึงอันนี้ระบบ กาลาดนะฮะกาลาดเรียกรถแบบใหม่นะฮะก็ เนี่ยกาลาดใหม่ที่เขาอัปเดตเข้ามานะฮะ ที่อัปเดตเข้ามา แบบเป็นกาลาดเรียกรถนะฮะ มันเรียกรถได้ฮะแต่ผมไม่มีรถส่วนตัวไงเลยเรียกไม่ได้ครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปดูที่อื่นกันเลยครับไป อันนี้คือให้นายกพาทัวร์นะ ไม่ใช่อะไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราตัด อันนี้ไม่ต้องตัดก็ได้นะ อันนี้น่าจะเป็น อ๋ออู่นะอู่ซ่อมรถนะฮะ จะเป็นประมาณนี้นะครับผม จะเป็นตัวบั๊กหายตัวบั๊กหาย นี่จะเป็นอู่นะฮะ นะฮะอู่ ซ่อมรถนะนี่ครับ แต่อู่เขาสวยนะครับเนี่ย นี่ก็คือข้างในอู่นะฮะ นี่ก็คือหลังอู่ฮะหลังอู่ นะฮะนี่ จะเป็นประมาณนี้นะฮะหลังอู่ โอเค นี่คืออู่ซ่อมรถนะครับ นี่ครับอู่ซ่อมรถนะ มีข้างนอกนะครับข้างนอกจะเป็นที่เติมน้ำมันนะ เติมน้ำมันอ๋อนี่จะเป็นที่เติมน้ำมันของอู่นะครับผมโอเค ประมาณนี้นะครับผมเป็นที่เติมน้ำมันตรงอู่นะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนที่นายกพาทัวร์ โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ให้นายกพาไปหางานทำนะจะเป็นงานแบบถูกกฎหมายนะครับผมก็ จะไปหาทัวร์งาน มีหอยไหมก็มีมีครับผมโอเคเดี๋ยวเราให้พานายกพาไปทำงานเลยครับไปตอนนี้ก็จะให้นายกพาไปขายหอยกันนะครับผมก็ จะอยู่แถวนี้นะครับนี่ครับที่ขายหอยครับ ก็จะประมาณนี้นะนี่ตรงที่ขายหอยนะครับ ก็คือทับ GPS มาได้เลยนะครับหรือว่า จะขี่มาตรงนี้ก็ได้นะ แล้วกด N เข้าไปนะครับขายหอยนะครับ มี11ฝาได้484นะครับใครที่ไม่รู้นะครับว่าที่ขายหอยตรงไหนนะครับก็ ทับไปแล้วครับ GPS นะฮะแล้วก็งาน งานเกี่ยวกับอาชีพทั่วไปนะฮะเนี่ย จะมีใน GPS นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวให้นายกพาไปดูที่อื่นกันเลยครับไปก็จะเป็นงานมาใหม่นะครับ ก็คืองานเก็บใบขี้เหล็กนะในประเทศนะ ก็กด N ไปเลยครับผมก็ งานเก็บใบขี้เหล็กนะฮะ ก็คือระบบงานน่าจะอัปเดตมาเรื่อยๆก็ไม่รู้กับ แอดนะฮะก็ อันนี้จะเป็นงานมาใหม่แน่นอนนะใบเก็บขี้เหล็กนะ นี่ฮะมีหลายต้นมากเลยครับ มันมีแบบหลายต้นฮะตามที่ทำงานนะฮะหลายต้นมากครับหลายต้นก็คือจะเป็นแบบประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวรอเก็บเสร็จนะเดี๋ยวเรารีวิวใน GPS ให้ดูครับผม ตอนนี้กดออนในประเทศ3คนก็ทับไปเลย GPS นะทับไปเลยฮะแล้วก็ งานอาชีพทั่วไปนะน่าจะมีนี่ไงใบเก็บขี้เหล็กนะนี่กด เลือกไปเลยครับจะอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็ ถ้าใครไม่รู้ทางมานะครับเดี๋ยวจะมี GPS ให้ดูนะถ้าคนที่ไม่รู้เล่นนะฮะ ก็ประมาณนี้นะเก็บได้ต้นเดียวกันก็ได้นะครับ นี่ครับเก็บได้เรื่อยๆเลยครับผมก็ประมาณนี้ใบเก็บขี้เหล็ก ตอนนี้เดี๋ยวให้นายกพาไปที่ขายนะครับผม ก็เดี๋ยวรอเก็บเสร็จก่อนนะฮะ โอเค เดี๋ยวให้นายกพาไปที่ขาย EXP ก็จะได้บวกอยู่ด้านขวามือด้านซ้ายมือฮะบวก EXP 20นะแล้วก็ คุณได้รับใบขี้เหล็กบวก1นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวให้ นายกพา ไปดู ที่ขายใบขี้เหล็กกันเลยครับไป โอเคนะครับใครที่เก็บงานใบขี้เหล็กมาแล้วก็ ถ้าไม่รู้ นะครับถ้าไม่รู้ทางมาจริงๆครับก็ทับไปเลยครับ GPS นะครับผมแล้วก็ ขายของถูกกฎหมายนะครับนี่จะเป็น ขายใบขี้เหล็กนะเนี่ยอันที่2ฮะก็ขายใบขี้เหล็กนะกดเข้าไปแล้วครับเนี่ยจะเป็นประมาณนี้ฮะแล้วก็กด N เหมือนขายหอยเลยครับนี่ ประมาณใบละ40นะห่างกันแค่4บาทนะครับผมก็ขายไป ก็จะได้ ใบขี้เหล็ก3ลูกได้มา120บาทนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ให้นายกพาทัวร์นะเพราะว่าผมไม่ค่อยรู้ไงในประเทศนี้ว่าทำยังไงบ้างนะฮะเดี๋ยว หลังไมค์ก็อาจจะมาเล่นประเทศนี้นะไม่รู้นะฮะเพราะว่า ประมาณนี้นะเดี๋ยวนายกพาขี่รถทัวร์ดูนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่นายกพาไปหาที่ทำงานนะอุ้ย ขับรถยังไงครับนายกขับรถไงเนี่ย คุณนายกขับรถยังไงครับเนี่ย โอเคฮะ โอเคเดี๋ยวเราตัดไปตอน อันนี้นะครับผมไปครับสำหรับใครที่หาประเทศลงหรือว่าไม่มีประเทศนะครับก็ ผมแนะนำนะครับประเทศนี้ครับแน่นอนดีดูแลดีแน่นอนครับนายกเขาดูต้อนรับดีมากนะครับผมก็ประมาณนี้ ใครที่ไม่มีประเทศลงนะ รีบมาลงประเทศนี้ด่วนเลยนะครับ เพราะว่านายกเขา ใจดีนะครับผมก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวให้นายกพาขี่รถทัวร์ไปเลยครับป้ายโอเคนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะฮะ ก็เป็นไงกันบ้างครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ